นี่อย่างว่าลุง ตัดท่านี้ให้หน่อยทำยากมาก
ตัดท่านี้ให้หน่อยดินะใครตัดสวยมาเลยตัดให้หน่อย ทำยากมากเลยรู้เปล่ากว่าจะทำได้เนี่ยโอ้โห
ทำยากมาก อ๋อ
ยากจริงๆ ตัดให้ลุง SPG หน่อยครับตัดให้หน่อยนะครับโอเคครับ
ใครตัดสวยๆใส่เอฟเฟกต์ใส่ปักธงหรือว่าใส่ Grandmaster ให้เขาสวยๆอย่างเงี้ยลองจัดให้ลุงเขาหน่อยนะเอาไปใน TikTok แล้วก็แท็กเข้าไปนะเจอแล้วคุณผู้ชมน้องคาราบาวนั่นขึ้นฟิตทีอ๋อเขาตัดให้แล้ว ไหน
Yeah, yeah, ay.
Y2K.
Ay, ay,
เนี่ย
ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants.
เฮ้ย
Ay, my bitch don't love me no more.
เดี๋ยว
Ay, she kick me out, I like bro.
<laughs> เดี๋ยวนะ
Ay, that bitch don't wanna be friends.
เดี๋ยว
Ay, I give her dick.
<laughs> คือเขาจะตัดตอนเขาวิดพื้นแต่มึงตัดตอนเขาเดินโอ้ย คุณผู้ชมครับก่อนไปชมคลิปกันผมมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับนะ ต่อไปนี้ผมจะย้ายมา live stream ที่เพจ Facebook Y1133 แล้วนะครับนะ สำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สดหรือว่าอยากจะ test เข้า clan JOS ของเรา ก็สามารถมาติดตามได้ที่เพจ Facebook Y1133 เลยนะครับนะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยทุกคน <coughs> โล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 ทดสอบโลทดสอบโลทดสอบ โล1 2 3 <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผม Y113 เหมือนเดิมนะครับนะ สังเกต background ไหมข้างหลัง <laughs> ย้ายห้องกันเด้อคุณผู้ชมผมออกจากห้องเก่าแล้วคงจะคิดถึงห้องเก่าน่าดูผมก็คิดถึงนะ <sighs> เวลากลางคืนผมนอนอย่างเงี้ยผมหลับตาลงบางทีก็หลับไม่ค่อยสนิทเพราะว่ามันต่างที่ต่างถิ่นนะคุณผู้ชมนะ นี่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ย้ายออกมาอยู่คนเดียวเลยคุณผู้ชมนะไม่มีคนบ่นไม่มีแม่บ่นแล้วแต่ไปเนี้ย <laughs> คงจะเหงาหน้าดูนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับแล้วก็ก่อนนี้ไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะคุณผู้ชมถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะเอาไว้ห้องเสร็จให้เสร็จดีเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะอะไรยังไม่ลงตัวเลย <laughs> ขนาดนอนนี่ผมยังนอนพื้นเลยเนี่ย <laughs> นอนพื้นทั้งหลังอะไรคือแบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคือผมเล่นเกมเสร็จเนี่ยผมก็ลงนอนเลย <laughs> คือแบบง่ายๆนะคุณผู้ชมนะตอนแรกว่าจะทำเป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็คือแบบผมขี้เกียจนะขี้เกียจเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างนี้เหนื่อยนะ <laughs> แล้วก็ผ้าม่านก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนวันนี้จะไปซื้อวันนี้จะเข้าไปซื้อผ้าม่านใหม่อยู่ <laughs> จะเข้าไปซื้อในเมืองนะคุณผู้ชมนะโอเคอะไรก็หลายๆอย่างยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะผมก็ลองย้ายเข้ามาดูก่อนเมื่อวานนี้ช่างเขาก็เพิ่งมาติดอินเทอร์เน็ตให้ใหม่นะคุณผู้ชมนะช่างเออคุณผู้ชมมาประเด็นที่สำคัญดีกว่าวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับฉากเกรียนๆของฟรีฟายนะคุณผู้ชม ไปดูกันว่า EP นี้จะสนุกและจะฮาแค่ไหนแต่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะคุณผู้ชมใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะไปครับไปเลยกันเลยครับผมจะเกรียนและจะฮาแค่ไหนสำหรับ EP นี้ Let's go คลิปนี้เป็นของน้องดิวนะเขาแท็กพี่มานะ พี่ต้นกล้าเหรอเขาแท็กพี่มา ประมาทเป็นเหตุเท่ากับบทเรียน
มันให้ถึงที่สุดอะให้มันรู้สึกทรมานอะโทษฐานที่มันเหลือคนท้ายมันทรมานเว้ยยากเฮ้ยมันนอนมันไม่นอนด้วยกันเร็วเดี๋ยวมันเห็น
ทรมานอะไร
พี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถอยล่างถอยล่างถอยลงล่างถอยล่างแต่วอก่อนแต่วอดิแกล้งมันให้ถึงที่สุดให้มันรู้สึกทรมานอ่ะ
ไม่ถือปืนด้วย <laughs> ให้มันทรมาน
มึงก็ได้วอดีๆวะเอ้าโทษฐานที่มันเหลือคนท้ายมันทรมานเว้ย
<laughs> ใครทรมานกันแน่เนี่ย
มันทรมานที่สุดไอ้ตัวเนี้ย
<laughs> โอ้ย <laughs> ใครทรมานกันแน่เนี่ยทิ้งปืนด้วยนะ
มันให้ถึงที่สุดให้มันรู้สึกทรมานอ่ะโทษฐานที่มันเหลือ
<laughs> คือแบบพากันทิ้งปืนหมดเลยนะ <laughs> ไปไปมาๆนี่ตัวเองทรมานเองนะป้าเจี๊ยกกับคำสอนประจำใจ
จำแกได้ดีนะฮะคนที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กป้าเจี๊ยกใช่ครับผมมีทุกวันนี้ได้เพราะป้าเจี๊ยกป้าเจี๊ยกนะฮะปัจจุบันขายข้าวอาหารตามสั่งอยู่จานละ 30-40 บาทนะครับผมป้าเจี๊ยกเนี่ยเขาจะมีคำสอนประจำใจของเขาแล้วก็คำที่เป็น
พี่เขาเป็นไลฟ์โค้ชเหรอทุกคน
แรงผลักดันให้ผมอย่างดีทำให้ผมเนี่ยแบบมีกำลังใจสู้มาจนทุกวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ยินทุกคนก็จะสู้เหมือนผมป้าเจี๊ยกพูดว่าถ้าทำเหี้ยอะไรไม่ได้ขนาดนี้ก็ไปตายไส้ควาย
ดู
หลังจากนั้นผมซัดป้าเจี๊ยกเลยทำให้ผมมีแรงสู้กระทงกระทะร้านอาหารตามสั่งป้าเจี๊ยกเละลาบเป็นหน้ากองถามผมว่าผมรู้สึกผิดไหมไม่ครับต้องขอบคุณป้าเจี๊ยกที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ผมจำแกได้ดีนะฮะคนที่
ขอบคุณมากครับพี่เป็นไลฟ์โค้ชที่สุดยอดมากพี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาทำให้ผมมีกำลังใจมากเลยคุณผู้ชม <laughs> เวลาป้าข้างบ้านบ่นนี่ก็ทำให้ผมมีกำลังใจเหมือนกัน <laughs> มีกำลังใจสู้ด้วยนะ <laughs> โอ้ยตัดท่านี้ให้หน่อยดิจัดให้น้องเขาหน่อยทุกคน ไปตัดต่อให้น้องเขาสวยๆนะใส่เอฟเฟกต์ด้วยตามนี้อะไรเอ่ย
ได้ข่าวว่าเป็นเสือเหรอ เจอหน่อยเปล่า กู ก็มาดิครับ
<laughs> เออ number one <laughs> รับรองไม่มีใครอยากเจอแน่นอน <laughs> โอ้อีก200161คืออะไร <laughs> ไอแหบ เสียงไอแหบนี่นะ <laughs> ผิด <laughs> ไอแหบเอ้ย <laughs> เลิกได้ไงแค่เกม เน็ตขี้
แม่จ้างให้เลิกเกม50,000 เลิกได้ไงลูกเติมไปเป็นแสนแม่จ๋า
<laughs> แม่จ้างเลิกเกม50,000นะ <laughs> แต่น้องเขาบอกเลิกได้ไงอ่ะลูกเติมไปเป็นแสนแล้วแม่จ๋า <laughs> ขายไปก็ขาดทุนนะแต่ของผมนี่เติมไปเป็นแสนโดนแบนแบบงงๆนะครับ <sighs> อะไรกันครับเนี่ยเขาเป็นหัวแคนด้วยคุณผู้ชมหัวแคน PCM อาหลิงพอดีเลยผมยืมไอดีน้องมาไม่มีแคนอยู่เนี่ยอาหลิงได้เห็นพี่แล้วก็ รับสมัครคนไปอยู่ข้างหัวใจไหมครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวผัวเขามากระทืบไปซวยอีกนะ <laughs> จ้างคนละ10 บาทค่ะ แพ้สาวแคนนี้ให้หน่อย เฮ้ย ช่วงนี้สาวๆมาแรงเว้ย
แล้วไม่แพ้สาวแคนนี้บ้างเหรอคะ
เช็ดเค ผมตัดสินใจแล้วคุณผู้ชม ตอนแรกว่าจะไปอยู่กับอาหลิงแล้ว ผมไม่ไปแล้ว ผมจะไปแค่นี้ EP 1 <laughs> ผมไม่ไปแล้ว ผมจะมาอยู่แค่นี้ <laughs> ในใจอยากได้2นะครับ ในสมองอยากได้เบิดบาน <laughs> ผมอยากอยู่แค่นี้คุณผู้ชมใครเป็นหน่วยแค่นะติดต่อมาให้ผมหน่อย แท็กเข้ามาให้หน่อย <laughs> ผมชอบ <laughs> อาการหน้าหม้อกำเริบถูกต้อง ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย มีผัวอยู่ แต่ก็โพสต์เหมือนคนอกหักทุกวันทุกวัน
แสดงว่ามันอกหักจากคนที่ไม่ใช่ผัว
กูฝากไว้ให้มึงไม่ต้องคิด
กินไรปวดหัว
<laughs> นี่แหละคุณผู้ชมเขาที่เขาบอกว่าอกหักแต่บอกผัวบ่ได้ <laughs> ช่วงนี้คลิปคนไทยมาเยอะ ช่วงนี้คลิปคนไทยมาเยอะ มีใครมีแฟนเป็นแบบนี้ไหม
เวลาผู้หญิงบอกว่าขออีก5 นาที ความหมายของมันคือขออีก5 ชั่วโมงเว้ย เวลาผู้หญิงบอกว่าตามใจ
ตามใจ
ก็คือตามใจมันไม่ใช่ตามใจกู
<laughs>
เวลาผู้หญิงบอกว่า จะไปไหนก็ไป ความหมายของมันคือ มึงห้ามไปไหนเด็ดขาดเว้ย แล้วเวลาที่ผู้หญิงบอกว่าอย่ามายุ่ง คือมันกำลังจะบอกเราว่ามึงรีบๆมาง้อกูเดี๋ยวนี้บัดนาว
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว
และเวลาผู้หญิงบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำ มันแปลว่า มึงหยุดทำเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นมึง
<laughs>
ตาย เวลามันบอกงั้นเขาวางนะ มันแปลว่าห้ามวางเว้ย และเวลาผู้หญิงถามว่า มีอะไรจะสารภาพไหม มึงจองวัดได้เลยครับมึงตายแน่
<laughs> ตั้งแต่ได้ดูน้องคลิปคนนี้นะผมเริ่มเข้าใจนิสัยผู้หญิงแล้ว <laughs> ความจริงถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วนะ เอาเนี่ยคุณผู้ชมที่มันเม้นกันใน TikTok เม้นกันเยอะเหลือเกินนะ ไอ้เฉาก๊วยชากังลงชากังลาวอะไรเนี่ยคลิปต้นฉบับกำเนิดตำนานเฉาก๊วยชากังลาวดูไว้
ครับก็สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังลาวได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานกันได้นะครับเฉาก๊วยชากังลาวนั้นทานได้ทุกฤดูกาลนะครับเฉาก๊วยชากังลาวนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายอีกมากมายนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัด ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
ฟังไว้ฟังไว้
ข้ออักเสบตับอักเสบ แล้วก็เบาหวาน และสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย วันนี้โอกาสดีนะครับ เรามีต้นเฉาก๊วยมาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ ครับโอกาสหน้าอย่าลืมนะครับเฉาก๊วยชากังลาวเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ ที่เราทำจากยางเฉาก๊วยจริงๆ
เฉาก๊วย
คือลือน่ะ
นี่เราผู้ชมเขาบอกว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป <laughs> ไอ้พวกที่ฝัดชากงลงชากังลาวอะไรโอ้ดอกดอยเนี่ยตำนานของแท้เขาไม่โม้ <laughs> 19,999 เพชรแตกเฉยเฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยผมหยุดทันนี่ 199999
เฮ้ย เฮ้ยแตกเฉยเฮ้ย
แตกเฉยนะตกใจมากเขาบอกชื่อคลิปนะ <laughs> เอา เออ เอาใครดูทันใครดูทัน <laughs> เอา เออ <laughs> ใครดูทันว่ารถหายไปตอนไหนอ่ะคอมเมนต์ด้วยอ่ะผมยังดูไม่ทันเลยไอเรานั่งดูก็ยังงงตามนะมันหายไปตอนไหน <laughs> โอ้
Apa?
ภาษาอะไร
Apa? Ayos.
ชื่ออายุ
Ayos.
อ๋อชื่ออะไร
Kon sapa? Jajon ye.
อ๋อผมพอเข้าใจแล้ว
Kon jajon. Jon ye.
<laughs> อารมณ์ประมาณแบบ ฮัลโหล อะไรประมาณนี้เรียกกันถามว่าชื่ออะไรอะไรแบบเหมือนคลิปฝรั่งอ่ะถ้าใครเคยดูก็น่าจะเข้าใจนะ ไปต่อไม่เป็นเลย555
ฮัลโหลมีใครสามารถเปิดไมค์คุยกับฉันได้ไหม
ทำมึงอะ
ฮัลโหล
<laughs> คำเดียวหยุดเลยคำเดียวสตันปากดีอะไรเอ่ย
อยากเล่นนานๆไม่ชุบไม่ชุบเท่ากับแพ้ครับไม่ชุบเท่ากับแพ้
ไม่ชูเท่ากับแพ้
เออแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เลย ไม่ชุบก็เท่ากับแพ้อะ ขอบใจที่หลังไม่ต้อง จำใส่สมองไว้ด้วย
ขอบใจ ที่หลังไม่ต้อง
ไอเด็กนี้มันร้ายเว้ย
จำใส่สมองไว้ด้วย
<laughs> โอ้ไอเด็กมันร้ายเว้ย
นานอยาก
<laughs> ทีหลังเดี๋ยวสุ่มทีมไปใครล้มเสียงเด็กไม่ชุบแม่งก่อนแล้วเดี๋ยวโดนด่านะนี่อย่างว่าลุง ตัดท่านี้ให้หน่อยทำยากมาก
ตัดท่านี้ให้หน่อยดินะใครตัดสวยมาเลยตัดให้หน่อย ทำยากมากเลยรู้เปล่ากว่าจะทำได้เนี่ยโอ้โห ยากจริงๆ ตัดให้ลุง APG หน่อยครับตัดให้หน่อยนะครับโอเคครับ
อ๋อใครตัดสวยๆใส่เอฟเฟกต์ใส่ปักธงหรือว่าใส่ Grandmaster ให้เขาสวยๆอย่างเงี้ยลองจัดให้ลุงเขาหน่อยนะเอาไปใน TikTok แล้วก็แท็กเข้าไปนะเจอแล้วคุณผู้ชมน้องคาราบาวนั่นขึ้นฟิตทีอ๋อเขาตัดให้แล้ว ไหน
Yeah, ay.
เนี่ย
Ay, I like bitch, who is your man?
เฮ้ย
Can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more.
เดี๋ยว
Ay,
<laughs> เดี๋ยวนะ
I like bro. Ay, that bitch don't wanna be friends.
เดี๋ยว
I give her dick.
<laughs> คือเขาจะตัดตอนเขาวิดพื้นแต่มึงตัดตอนเขาเดินโอ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันคนละเรื่อง <laughs> โอ้ยเนาะ เนาะเป็นยังไงบ้างครับผมผู้ชมสำหรับฉากกินแกน้ำฟรีไฟถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะคุณผู้ชมพบกันใน EP หน้าเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปหลังนี้ไม่ไหวนะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.